หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมนะ มาหรือยังในส่วนของตู้แสงมืดเก่าเอ่ยอ่ะดูสักหน่อยที่วันนี้นะครับผมนะ น่าจะมาแล้วแหละนะครับผม อ่า อ่ะถ้าไม่มาก็มีตามนี้นะ มีในส่วนของ Ranger ตู้เพิ่มโอกาสอยู่นะครับผมนะนี่นะครับผมตัวของบอสนะครับผมอ่ากับตัวของมูนนะฮะอ่า ใครยังไม่ได้นะครับผมนะ ใครยังต้องการยังชอบยังแบบว่าตามล่าอยู่นะครับผมก็จัดได้นะ <laughs> ผมก็จะตามล่าอยู่บ้างแหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอมาดูสักหน่อยดิมันมีหรือยังเนี่ย น่าจะมาแล้วมั้ง อ่ะนี่ไงมาแล้วจริงด้วยนะครับผม นี่นะครับผม Brownอนูบิสแล้วก็ อ่า Brown ไกรทองนะฮะอ่า เจ๋งเลยเจ๋งเลยไอดีหลักก็ยังไม่มีนะ Brown ไกรทองแล้วก็ อ่า Brownอนูบิสนะครับผมนะ ยังเกลืออยู่ เดี๋ยวดูดิว่ารอบนี้ยังจะเกลืออีกหรือไม่หรือ หรือใช่ <laughs> หรือยังแบบว่าไม่ได้เหมือนเดิมโหผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะคลิปนี้ <laughs> แต่ว่าก็ต้องอ่าลุ้นดูก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะอ่าแล้วก็ในส่วนของอ่า stage วิ่งก็จบเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เหลือรับรางวัลรอรับรางวัลก็ในส่วนของวันนี้สี่โมงเย็นเนาะ อ่าก็รับตอนสี่โมงเย็นตั๋วกระชงกาช่านะครับผมนะจาก stage วิ่งนี่แหละ อ่าก็มาหาเปิดในส่วนของตู้หาบอสได้นะครับผมหรือจะเปิดหาแสง อ่ามืดเก่าได้นะครับผมนะเป็นแสงนี่แหละเนาะอ่า Brownอนุบิสแล้วก็ตัวของไก่ทองเนาะ อ่าดูดิ แสงนะครับผม อ่าไม่มีอนุบิสจริงนะครับผมนี่นะไม่มีนะฮะ <laughs> โอ้ย อ่ะก็เอาตัวไหนมาตัวไหนตัวหนึ่งมาก็โอเคแล้วนะครับผมนะเพราะว่า ก็เอามาก็ได้ปั้นได้ใช้ได้เล่นแน่นอนนะครับผมนะ combo แร่เนิร์ดอ่าหรือว่า combo ตัวเนิร์ดได้หมดเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นจัดมาให้หน่อยนะ <laughs> เออตอนนี้ผมมีแค่ยี่สิบตัวเองนะเดี๋ยวจะเปิดสอง ไอ ดี แล้วกันนะในคลิปนี้เดี๋ยวเปิด ไอ ดี อ่าสองด้วยนะครับผมอืมเดี๋ยวตามล่าตามหาสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับตัวของอ่า Brown ไกรทองแล้วก็ Brownอนุบิสนะครับผม อ่ายังไม่มีนะ อันนี้อันนี้ก็น่าตามล่าตามหาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอลุ้นอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ามาครับผม จัดไปเลยเผื่อฟุกเจือติดนะครับผมแค่อ่ายี่สิบตัวนะครับผม <laughs> เรายังมีเหลืออยู่ตัวกระชากจาก stage วิ่งนั่นแหละนะครับผมตอนสี่โมงเย็นเนาะอ่ะเพื่อนๆก็ คงจะรับมาแล้วก็เปิดไปนะครับผมได้ไม่ได้อะไรยังไงนะฮะก็อ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะ อือหือ <laughs> เกลือ คอมเมนต์มาขิงกันก็ได้นะครับผมนะเออว่าห้าใบได้นะครับผมหรือว่ายังไงยังเกลือยังเหมือนเดิมโอ้โห โอ้ น่าจะไม่ได้จริงๆแล้วแหละนะครับผมใช่ไหม เออสดรูบี้นี่ก็อยากจิ้มอยากเปิดเหลือเกินนะฮะ <laughs> อ่ะแต่ว่าก็ต้องอดใจรอไว้ก่อนนะครับผมนะเออให้เก็บครบถึง เจ็ดพัน ก่อน ซึ่งเดือนนี้น่าจะไม่ได้เก็บหรอกนะเพราะว่า อ่าโอ้ไม่ได้จริงว่ะ ให้ตายสิเซ็งจังเลย เพราะว่าผมจะเอามาเล่นใช้นะครับผมนะไอ้ไอ้นี่หลักนะเอามาเล่นใช้ในส่วนของ stage วิ่งนี่แหละเพื่อมาฟาร์ม อ่าขนนกใหญ่นะครับผมนะเพื่อเพื่อมาฟาร์มขนนกได้แบบให้มันได้เยอะๆนะครับผม รีด้วยนะครับผมรีด่านด้วย นี่แหละ ก็ดูสิผมทีแรกไม่มีขนนกตอนนี้มี สองหมื่นสี่พัน แล้วเป็นไงฮะ <laughs> ถ้าแบบถึงสิ้นเดือนหรือถึงแบบจบรอบของมันเนี่ย จนหมดแล้วนะครับผมนะน่าจะได้ประมาณขนนกอยู่ราวๆน่าจะหกเจ็ดหมื่นได้อยู่นะผมว่า เออถ้าแบบขยันเล่นจริงแล้วก็บวกกับดวงดีได้อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอะไรประมาณเนี้ยโบนัสได้หนึ่งร้อยอะไรแบบนี้เยอะๆอืมเล่นรอบละแบบได้ห้าร้อยอะไรประมาณนี้ก็โอเคเลยนะครับผม <laughs> อืม หรืออาจจะเป็นหกเจ็ดร้อยอะไรก็ว่าไปนะฮะเออมันแบบถ้าได้เยอะก็ยิ่งก็ดีก็ยิ่งดีนะครับผมนะเออ แต่ว่าอันนี้คือก็นั่นแหละนะ <laughs> บางวันก็ฟาร์มได้เยอะบางวันก็ฟาร์มได้น้อยนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ฟาร์มได้เยอะแหละนะใครที่มีในส่ง พี ร้อย อ่าครบแบบว่าสองทีมนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ถัดไปดีกว่า ไอ ดี ที่สองเนาะ <laughs> ไอ ดี หลักไม่ได้ ต้องรอ รับในส่วนของ อ่าของรางวัล stage วิ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดอีกทีก็แล้วกันนะรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะ ไอ ดี หลักนะ อ่ะมาลุยต่อ ไอ ดี สองนะครับผมนะอ่ะดูดิ <laughs> จะดวงดีหรือเปล่านะครับผมเหมือนกับบอสคนนอกกฎหมายนะครับผมที่เราก็เปิดได้นะครับผมนะอ่า ซึ่งแน่นอนนะครับผมนะ มีตัวกาชาเยอะอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี นี้ ก็เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้รับตรงนี้นี่หว่าเดี๋ยวผมขอรับก่อนแล้วกัน <laughs> ลืมลืมกดรับนะครับผมดูดิว่าได้มา เพิ่มเป็นตัวกาชาเป็นเท่าไหร่นะครับผมจาก stage วิ่งนะ ที่เราวิ่งวิ่งไว้นะครับผม อ่าเปิดตัวนี้ก่อนสักหน่อยเผื่อมัน drop เผื่อได้ตั๋วโอ้โหไม่ได้ตั๋วมาเพิ่มเลยได้เหรียญนะฮะโอเคไม่เป็นไรมา ดูดิ ในส่วนของ ตั๋วกาชาโอ้โหเก้าสิบเอ็ดใบ ถือว่าเยอะ ใช้ได้นะครับผมนะเออได้ได้ ผมจะแบ่งกั๊กไว้ อ่าสักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า เราอยากจะเปิดหาตู้ธาตุมืดด้วยนะครับผมนะส่วนตัวบอสนี่แหละก็เปิดได้แล้วนะครับผมนะคือก็อ่ะชื่นใจอุ่นใจแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ก็ขอให้โชคดีมีชัยเนาะ <laughs> ขอให้เปิดได้เปิดโดนนะครับผมนะมันใช้งานดีจริงๆนะครับผมนะยิ่งทำเป็นร่างเก้าดาวแม็กเนาะอ่า โอเคนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ยังไม่มีนะในส่วนของตัว อานูบิสนะครับผม นี่นะครับผมไม่มีนะ แล้วก็กาวไก่เอ่อบาไก่ทองนะครับผมไม่มี <laughs> แม่จะลิ้นพันไปไหน โอเคมาครับผม เปิดเลยเลยดีกว่าไม่พูดมากแล้วมาฮะจัดไปครับผม ผมจะเหลือไว้สักประมาณสี่สิบตัวกาช่าก็แล้วกันหรือว่าจะเท่าไหร่ดีวะอ่ะสี่สิบนั่นแหละเนาะอืมเพราะว่ามันจะได้มาเพิ่มตอนที่ หกโมงเย็นอยู่เอ้ยไม่ใช่สี่โมงเย็นอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดไปลุ้นดูอีกทีก็ตอนนู้นนั่นแหละนะครับผมนะอ่ะกดข้ามไปเลยปุ๊บยังไงไปเลยไหมโอ้โหค้างแบบนี้นึกว่าจะมาซะอีก นึกว่าจะมาซะอีกมันสุดท้ายก็ไม่มานะโอเคจะไปอีกรอบนึง กดข้ามอีกรอบดิอืมไม่กดข้ามแล้วกัน อ่ะ ไม่กดข้ามก็ได้วะ สักตัวสักตัว ตู้นี้ก็อ่ะ ranger ในส่วนของตัวมูนเนาะก็มีเหมือนกันนะมูนไนเพอร์แล้วก็นี่แหละเป็น ranger ของเดือนนี้นี่แหละนะครับผมนะแต่ว่าไม่รู้นะว่าตัวของบอสเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะเออ อืมผมก็เปิดเปิดมาผมก็ไม่เคยได้สักทีนะ <laughs> ใช่ไหมอืม โอเคมีไม่มีก็ช่างนะครับผมขอให้เปิดได้ก่อนก็แล้วกันนะตู้นี้มาครับผมจัดไปแสงมืดเก่านะครับผมอืมมืดยังไม่มานะมืดจะมาตามมาแบบว่าเออ ครบครบถึงสัปดาห์หนึ่งก่อนนะครับผมนะตู้นี้นะครับผมตู้ธาตุแสงเนาะก็ก็จะไล่มาตามทีหลังนะธาตุมืดแต่ธาตุมืดเนี่ยเออผมไม่รู้นะเป็นตัวอะไรมาเนาะแต่ก็ คงจะเป็นตัว อ่าเจ๋งๆมาอยู่แหละนะครับผมนะอืมคงไม่เอาตัว ใช้ไม่ได้มาหรอกเนาะนะครับผมนะอันนี้มันก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะอ่า Brownอนูบิสแล้วก็บาวไกรทองนะก็ตัว damage แล้วก็ตัว อ่าแท้งนะครับผมตัวยืนใกล้ตัวโชนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็โหดอยู่นะครับผม combo ก็ได้นะครับผมนะอันนึงเป็นตัวหนึ่งอันนึงเป็นแร่เนืดนะครับผมนะโอเคมาครับผมจัดไป เหลือไว้สี่สิบตัวนะครับผมนะเปิดไปครับผมข้ามเลยโอ้โหเห็ดพิษ อันนี้ก็หาได้จากตู้สิบปีครึ่งได้นะก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะใครคนไหนที่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอ่าเปิดได้มามากๆเนาะเปิดได้มาในส่วนเป็นร่างอัลตร้าเนี่ยก็ เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะค่อยเอามายัดๆกันใส่ให้มันตีบวกได้เยอะๆเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่มี ranger อ่าตัวน้อยๆอะไรอะไรประมาณนี้นะผมตัวเก่งๆเนี่ยน้อยนะฮะ ก็จะใช้งานได้ อยู่นะครับผมมันมี stun เนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมอ่า ซึ่งมันก็ข้ามไกลแม่นนิดนึงด้วยนะครับผม โอเคไปอีกรอบนึงนะฮะอ่าลุยกันต่อ Brownอนูบิสไกรทอง <laughs> ซึ่งไม่เคยได้สักทีไม่เคยออกสักทีนะพวกตู้แสงมืดเก่าใช่ไหม อืมประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ซ้ำไม่ซ้ำขอร้องมาสิเถอะ ขอให้เปิดได้เหมือนบอสแบบน่าจะเฉยได้ไหม <laughs> ครับปึ๊บ โอ้ยแดเนียลก็ตกเกลือไปนะครับผม อ่า ไม่เอาเกลือไม่เอาเกลือ ขอตัวโกงๆมาหน่อยดิ ขอให้เปิดได้หน่อยดิ เปิดได้หน่อย เปิดได้ <laughs> ช่างเศร้าเหลือเกิน ที่ผมเปิดถูกตู้ไหมเนี่ย ก็เปิดถูกอยู่นะ ไม่ใช่ผิดตู้นะ คนอื่นทำไมเปิดได้ ผมไม่เปิดไม่ได้เนี่ย ให้ตายสิ อันนี้ก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> โอเคมารอบสุดท้ายนะครับผมนะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง มาไหมเนี่ย มาสักทีเถอะนะ โอ้โห มาที่เถอะ ขอร้อง รอบซ้ายจริงแล้ว รอบซ้ายจริงแล้ว โอ้โห เป็นบาวอยู่แต่ว่าเป็นบาว <laughs> ตามโมจิว่ะโห อ่ะ ขออีกสักรอบนึงแล้วกัน รอบแบบ แบบรอบแถมนะ เออ รอบแถม เผื่อมันจะฟุกจั่วติดมานะครับผมนะ มันเคยมีได้แล้วผม เออ ผมแบบ แบบนี้แหละ แบบ แบบว่ากะ กะแบบว่าจะพอแล้ว แต่ว่าพอแบบจั่วแบบครั้งสุดท้ายจริงๆนะ อ่ะ พอแล้วรอบนี้ รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว เออ อะไรงี้ก็ มันนั้นเปิดได้นะครับผม อยู่เฉยก็ฟุกเปิดได้เนาะ โอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ฟุกแล้ว ไม่ ไม่ ไม่นะ โอเค พอแล้ว พอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหมด <laughs> โห เก็บตวง เก็บดองตัวกระชาไว้อย่างดีให้ตายเหอะ สุดท้ายก็ไม่ออกไม่ได้นะ ตู้แสงเก่านะครับผมนะ ถ้าถามว่าผมจะหาอีกไหมก็เดี๋ยวหลังไมค์คิดว่าน่าจะเปิดสักรอบสองรอบอยู่ แล้วก็เก็บไว้ อ่า ตู้มืดเก่าก็แล้วกันนะครับผมนะ เผื่อมันเป็นตัว อ่า เก่งๆมานะครับผม เผื่อผมเปิดได้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรอเปิดตอนนั้นก็แล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> โอเค อ่ะ หากโอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ เพื่อนๆก็ไปเปิดกันนะครับผมได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับผมนะ คอมเมนต์กันบอกได้ขิงกันได้นะครับผมนะ โอเค ก็ขอให้โชคดีมีชัยเปิดได้ก็แล้วกันเนาะ ในสองตัวนี่แหละนะครับผมทั้งตู้แสงเก่าแล้วก็ตู้ของบอสคนนอกกฎหมายนะครับผมนะ บอสใหม่นี่แหละ บอสมืดใหม่เนาะ เป็นตัว damage ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีเลย ก็ขอให้เปิดได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเนาะ โอเคนะครับผมนะ อ่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผม ผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ และที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ แล้วไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ